เธอเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินบางกอกแอร์เวย์สครับ
แสดงว่าค่อนข้างสนิทพอสมควร
ผมยังไม่เคยคุยกับเธอเลยครับ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่
อีนี่จะโสดจะสาวให้หนาวทำไม จะคอยใครละนายจ้า
กูเลี้ยวก็แก่เกินกา เมืองเหลือขึงค้างเกยท่า
ไผสิมาจอบเบิงและไม้ตา เมื่อชอชรายันยาน ก็แต่งงานเถอะน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้น
ถ้างานนี้เนี่ยสำเร็จนะครับ ผมจะเพิ่มค่าตัวให้พวกคุณอีก1เท่าครับ
น้องไม่แต่งงาน
ถึงหน้าพี่จะติดลบเนี่ย แต่ถ้าลองคบแล้วจะติดใจนะจ๊ะ
หรือน้องต้องการคน หล่อ ก็รูปร่างอย่างพี่นี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน ก็แต่งงานเถอะน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน ตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ ก็รูปร่างอย่างพี่นี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน
คุณชอบมีนจริงหรือเปล่าคะ
ชอบสิครับ
ชอบก็จีบเลยสิคะ จีบเลย กลัวอะไรอะคะ มีนไม่กัดหรอก
ก็แต่งงานเถอะน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน ตายไปยมบาลไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ ก็รูปร่างอย่างพี่นี่ก็ดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน
แต่งงานกับผมนะครับ
ขอเชิญทุกคนร่วมงานแต่งงานของกูเสาร์นี้
ชะนีสิ้นคิดหนังหน้าโง่ตัวไหนมันยอมแต่งงานกับมึงคะ
นี่ไงหมวยที่มันบอกแล้วให้กูไง
อีหูกลางขอให้มึงได้นิ้วเป็นผัวตลอดไปนะ